สวัสดีครับ สวัสดียามสายๆครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาติดตามภารกิจ ถอด เสื้อเพลาโบกี้นะครับ12ล้อซูเปอร์เกตครับ โอ้ หมอ อันนี้หมอป่ะเนี่ย
หมอครับ
โอ้ ทำไมใส่หมวกแบบนี้ทำไมเหรอ ใส่หมวกทำไม
เพื่อมุดไปข้างล่าง
โอ้ สูตรใดวะมันกันอะไรเนี่ย กันหัวแตกบ่
กันพวกน้ำมัน
<laughs> เราน้อยถึงก็ต้องสวมถุงยางเลยนะครับ ถุงพลาสติกเลยนะครับ โอ้ ช่างเฉิดสบายเท้ ไปนอนอยู่ข้างล่างเลย
เหนื่อย ปวดแข้งปวดขา
โอ้ยังไม่เสร็จอีกบ่
ฮะ
ยังไม่เสร็จอีกบ่
ครับยังเลยปวดแข้งปวดขาลุกแทบไม่ขึ้นเลย
โอ้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนาะ
ครับ
ถอดน็อต
ครึ่งวันยังไม่ได้น็อต3ตัวเลย4 ตัว
เหลือกี่ตัวนี่
เหลืออีก12ตัว
12ตัว
ครับ วันนี้น่าจะ
ฝั่งนู้นเสร็จยัง
ยัง
ฝั่งนู้นเหลือกี่ตัว
ทางนู้นเหลืออยู่4ตัวทางนู้น
เตะคายมาแล้วใช่ไหม
ฮะ
ฝั่งนู้นคายมาแล้ว
ไม่ยังไม่ได้ขายเลยข้างในยังไม่ได้ขาย
บ่ แต่ข้างในยิงได้ไหม
น่าจะไม่ได้หรอก
ไม่ได้บ่
เดี๋ยวลองดูก่อน
โอ้ ไม่ธรรมดาครับยากเลยทีเดียวครับ
ทำยังไง
<laughs> ไม่ถอดแหนบก็ขันน็อตไม่ได้ครับ โอ้ งานนี่งานกระดูกเลยครับไม่ใช่ง่ายๆอย่างที่เราคิดแล้วนะครับ เขาเรียกว่า ฆ่าช้างเอางวงแท้ๆเลยนะเนี่ย แค่ข้างเดียวแล้วเนี่ย ที่เราถอดนี่เราจะทำแค่ข้างเดียวนะครับ เพราะว่าฝั่งนู้นไม่เป็นไรครับฝั่งนู้น ปัญหาคืออยู่ฝั่งนี้ครับ เสื้อ ครับเสื้อตัวเสียบเพลาโบกี้ด้านในครับตัวเสื้อมันหลวม มันไปหมดเลยครับมันหลวมมากเลย เราต้องยกเสื้อตัวนี้ลงมาทางดุ้นนะครับแล้วก็ไปเข้าโรงกลึงนะครับ ไปพอกให้เขากลึงใหม่ วันที่2ครับของการถอดน็อตครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะทุกท่านนี่ครับดูไว้ครับ การเป็นช่าง ทำเกี่ยวกับรถบรรทุกครับค่อนข้างจะ หนักเอาเรื่องครับ เมื่อยแขน โอ้ ระวังหัวระวังหัวระวังหัว มีใครชนมาไหมเนี่ย อะ ดูฝั่งนี้ครับ นี่เรือน็อต ข้างนอกออกมาแล้ววะเนี่ย
เกือบหมดแล้วฝั่งนี้เหลืออยู่ตัวนึง
โอ้
อยู่เลยข้างใน เดี๋ยวยิงเพลาโบกี้ออกก่อน
โอ้ข้างในยิงได้เลยช่างเสิร์ช
นะ
จริง
ยิงแล้วมันยิงไม่ออก
ฮะ
ยิงแล้วมันยิงไม่ออก
ยิงไม่ออก
ครับ
วู้
ยัง
มีวอกกี้ยังยิงไม่ออกนะ
มันยิงยากมันแคบ
อู้แท่นมันหนาอยู่ด้วยนี่ ตัวนี้เหมือนไม่ใช่ของอีสุนะเนี่ยใช่หรือเปล่า
น่าจะของฟุโซ่
นี่นะ
ครับ
เอ๊ะแต่ไปซื้อไอ้ตัวนี้มาบอกของอีสุมันก็ถูกด้วยล่ะ เนี่ย ไอ้สลักโบกี้เนี่ย
มันเท่ากัน
อ๋อมันเท่ากันบ่
ครับ
อ๋อ
นี่ไงของไอ้หลงเนี่ย
ฮะ
นี่ของไอ้หลง แต่ว่ามันสลักมัน 5527ตากลมอ่ะ
โอ้
นี่มันจะเป็นแบบนี้ น็อตจับข้างหลัง
วัวนี่มันใหญ่กว่าไม่ใช่เหรอเท่ากันบ่
ใหญ่กว่าตัวนี้มันใหญ่
ใหญ่กว่าไอ้นั่นบ่
ใหญ่กว่า
อู้ นู่นจับอยู่ข้างหลังบ่
กับน็อตจับ4ตัวอยู่ข้างหลัง
แต่อันนั้นมีสองตัวเนาะ
น็อตจับนี่2ตัวมา
เอ้ามันไม่เหมือนกันเนี่ยเนาะ
เนี่ยของติดรถมา
อ๋อ
ของฟูโซ่
อู้ นี่ความใหญ่ใหญ่กว่าตัวนั้นบ่
น่าจะเดี๋ยววันนี้ว่าถูกกันน่าจะคล้ายๆเคียงกัน
ของฟูโซ่ โอ้ใหญ่อยู่นั่นนี่ เท่าไหร่
ร้อยเท่าไหร่
ฮะ123 123
นี่
ตัวนี้123
ความยาว
73 เซน
นี่
เอ้ย37
37
37 เซน
ครับ
ยาว37
นี่มาดูตัวนี้
ไหนไปดูของตัวนั้นดิ
ของล็อกกี้ของล็อกกี้
เมื่อกี้ใหญ่123 มิล
มันจาระบีมันอัดมันไม่เปลี่ยนมันไม่ได้อัดจาระบีอ่ะขนาดเปลี่ยนมันอยู่ข้างใน
ฮะ อัดอยู่ด้วยล่ะ
ไม่มันเข้าแล้วมันไม่หมด
มันไม่เข้า
ใช่ เนี่ยมันเล็กกว่ากัน
โอ้เล็กกว่ากันเยอะเลยช่างเสิร์ช
ใช่
เฮ้ย
ของไอ้หลงมันใหญ่
อ๋ออันนี้เล็กนิดเดียวเองนี่
ครับ
เนี่ย
อันนี้ก็
35
35คือวัดทั้งหมดไง ก็ประมาณมันก็เท่ากันเนี่ยตรงนั้นมัน2 เซน35เท่ากัน แต่ความโตของมันอ่ะ
อู้อันนี้เล็กกว่าเยอะ
เขาไอ้หลงมันใหญ่
นี่ไอ้ลงเท่าไอ้ตัวโคนมันหรือเปล่า
ใช่
อ๋อเมื่อกี้ช่างเสิร์ชก็วัดตัวโคนไม่ใช่เหรอ
วัดตัวนี้มานี่ เล็กกว่ากันเยอะเลย
เท่าไหร่
อันนี้เสื้อนอกนะ เสื้อเข้าในนะ
โอ้เล็กกว่าอยู่
115
115เอง
ตัวนี้เอาตัวนี้ตัวบูทเรา
115 นี่ตัวในใช่ไหม
นี่ตัวไหน
9
95 95
95
นี่ตัววงนอกมันเล็กกว่า
อู้
ตัวนั้นใหญ่กว่า
อันนั้นลงรุ่นอะไร
527
527
ครับ
ตัวไหน ตัวเครื่อง
อะ เครื่อง 195
ทีดีบ่
เครื่อง195
195
ครับ
MA นะ
ใช่
อู้ ทำไมมันใหญ่แท้
ใหญ่ของลงใหญ่
อู้คนละเรื่องเลยอ่ะ
ตัวนี้มันใหญ่
โอ้ แต่ลงมันใหญ่หมดเลยเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
มันใหญ่อย่างนี้หมดเลย
ครับ
โอ้แสดงว่ามันแข็งแรงกว่าเนาะ
แข็งแรงโอ้รถบรรทุกเนาะเขาเรียกว่าเจ้าบรรทุกไง
อ๋อ
ไอ้ลงอ่ะเขาเรียก
เอาไว้วิ่งดินใช่ไหม
ใช่
โอ้
เขาเรียกว่ารถ
เอาแล้วพวกไอ้36เท่านี้ไหม
36
หรือใหญ่กว่านี้
น่าจะใหญ่กว่านี้
อันนี้เท่าไหร่
ใช่
อันนี้27ป่ะ
อันนี้ก็น่าจะใกล้เคียงอ่ะใช่ประมาณแต่ผมถอดบูทมาแล้วมัน ตุ๊กตาเนี่ยครับเนี่ยของไอ้36
ครับ
เนี่ย
โอ้ใหญ่มากเลยพี่หลง
36
นี่แล้วเรามาดูของ36ครับ อันนี้มีบูทไหมนี่
ไม่มี
อ๋อมันก็สูสีกับตัวนั้นได้นี่
ครับ
เท่าไหร่
อันนี้วงนอก
123
วงนอกใช่ไหม
วงนอก125
ใช่บูทไปก็123เท่ากันกับตัวนั้นแหละ
เท่ากับไอ้หลง
ไม่เท่าใช่เท่ากับไกลลง
ครับ อ๋อ
นี่ใหญ่
นี่ใหญ่นี่ใหญ่กว่า
ครับใหญ่กว่า
เท่ากับไอ้หลงเลย
นี่เสื้อมันแตกบูทมันแตก เปรียบ
อันนี้เท่ากับ27ใช่ไหม โอ้โห ผมว่าตัวนี้ใหญ่เลยไหมเจอพี่หลงของเรานี่ใหญ่จริงๆเลยครับ หายข้องใจได้เลย โอ้เล็กกว่า
น่าจะเท่ากันนั่นแหละ
ฮะ
เท่ากัน
ใช่ไหม
ใช่เท่ากันแต่36อ่ะ
เออเท่ากันเลย
เท่ากันเท่ากัน
เท่ากัน
เท่ากันเท่ากัน
เท่ากันกับ36
ครับ ตัวเดียวกัน แต่มันทำอิสุมานะมันทำข้างนอกใหญ่แต่ว่าข้างในมันทำเล็ก
อืม
ใหญ่
นี่เหมือนจาระบีไม่เข้าเนาะ
ใช่
อันนี้มันอยู่ข้างในหรือข้างนอกข้างนอกได้ดิน
ไอ้ตัวนี้อยู่นอก
ใช่ไหม
ใช่
แต่นั่นไม่เป็นไร
ครับข้างในมันจะระเบียงเข้าไปนู่นไง
ข้างใน
อัด
อ๋อ
ตัวนี้มันไม่โดน
อืม
มันไม่เลี้ยง
นี่บอกหัวอัดอ่ะ
ตีโดนแล้วจะต้องเปลี่ยน
เสียหมดแล้ว
มันโดนเหล็กแล้วเด้งไปโดน
สรุปแล้วพี่หลงใหญ่เลยนะครับ
ที่ลงใหญ่ๆเสมอที่
ไอฮิโน่ล่ะ
ฮีโน่มันเป็นท่อนเดียว
หื
ใหญ่เหมือนกันแต่มันเป็นท่อนเดียว
ท่อนเดียวแบบไหน
มันเป็น อย่างเงี้ยไงมันเป็นอย่างงี้
อืม
มันเป็นเรียกเขาไอ้เนี่ยั
ม นไม่ได้คู่แบบนั้นบ่
มันไม่ใช่เดียวๆอย่างเงี้ย
ฮะ
มันคือไอ้หลงอ่ะมันเป็นท่อนยาวไง มันเป็นอย่างเงี้ย
อ่า
มันเป็นรูปนี้
ครับ
นี่
ครับ
มันเป็นท่อนเดียว
อ่า
เนี่ย มันถอดทำอ่ะ
อ่า
ไอ้หลงทำไอ้ฮิโน่น่ะมันทำมันต้องถอดแบบเนี้ยถ้ามันตัวนี้มันเสีย ต้องถอดชุดลงเนี่ย
อ๋อ
มันไม่เหมือนอย่างเงี้ยเป็นท่อนเป็นท่อน
อ๋อ
ถ้าพวกฮิโน่มันจะเป็นสองท่อนแบบเป็นแบบนี้
ครับ
มันคือเป็นท่อนเดียวไง ถ้าบูทหลวมก็ไม่เป็นไรไม่ต้องถอด
อืม อ่า
ถ้าเสื้อถ้าเพาเนี่ยหลวมปุ๊บ ต้องถอดเอาไปให้ลงกลึงเขาทำ
ถอด ยกเหมือนตัวนี้
ใช่ยกมันตัวนี้
อ๋อ
นี่ฮิโน่มันจะอย่างนี้ ถ้าพวกไอ้หลงพวกอะไรเนี่ยมันถอดพวกไอ้สูงมันถอดเป็นท่อนเป็นท่อนไม่ได้
อืม
พวกฮิโน่มันตัวหนึ่งมันมีราคา ตั้งแต่หมื่นกว่ากับ 7,000 กว่า
อะไรสลัก
ตัวเนี้ย
อ๋อตัวนี้นะ
ครับ ตัวอย่างดีก็หมื่นกว่า
เดี๋ยวตัวนี้ มันเปลี่ยนสลักแบบนี้ไม่ได้
ไม่ได้
ฮะ
มันเปลี่ยนไม่ได้ก็เปลี่ยนทั้งชุดอ่ะ
ของฮีโน่ อ๋อมันเปลี่ยนยาวอย่างนี้เลย
ใช่มันเป็นยาวอย่างนี้เลย
อ๋อมันเปลี่ยนแค่สลัก
ไม่ใช่มันเป็นท่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สวมอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อผมเข้าใจแล้ว คือตัวสลักนี้มันถอดไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
มันไม่มีสลักเลย
มันมีสลัก
เนี่ย
ครับ
สลักนี้ไม่มี
ไม่มีมันเป็นท่อนยาวเลยใช่มันเป็นท่อนเดียว
ยาวไปนู่นเลย อ๋อมันโค้งขึ้น
ใช่
อู้
หมื่นกว่า
ถ้าเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนทั้งรุ่นเลย
ใช่เปลี่ยนทั้งรุ่น
โอ้ หมื่นกว่า
ครับ
หมื่นกว่าไอ้มันก็พอๆกันแหละ อันนี้เปลี่ยนสลักถ้าข้างละ5,000ก็10,000แล้วเนาะ
นะ ครับ
ใช่ไหม
ใช่
อืม
อันนี้มันถอดมันต้องเข้าโรงกลึงอ่ะมันกว่าอีกนะมันเยอะกว่าอีกนะ
ฮะ อะไร
มันต้องเอาไปอัดโรงกลึงอีก
ตัวไหน
ไอ้ตัวของฮิโน่เลยแหละ
อ๋อมันต้องไปอัดอีก
ต้องไปอัดออกอีกมันอัดออกไม่ได้อ่ะ ตกมันแพงเนี่ย
อ๋อ ครับ
มันต้องไปเอาให้เขาทำเราถอดต้องไปให้เขาทำแล้วเรามาใส่ให้เขาใส่อีก
ตัวใหม่บ่ดิ
ฮะ
พูดถึงรุ่นไหน
ใช่ของฮิโน่ถึงตัวใหม่อ่ะ
อ๋อพวก 3M เหมือนกัน
ใช่ก็คือเราถอดได้แล้วเอาไปให้โรงกลึงเขาอัดออก อัดออกแล้วก็ให้เขาใส่ให้
อ๋อ อ๋อ
เขาใส่ให้แล้วเราก็มาเชื่อมเอง
ครับ
เวลาประกอบยกใส่คัสซีเราก็เชื่อมใส่เสร็จแล้วก็เชื่อมค่อยแต้ม
อ๋อมันเป็นท่อนยาวเลย
เป็นท่อนยาว
อ๋อ
แต่พวกนี้มันจะดี
ต่างกัน
ต่างกัน
แต่น่าจะทนเนาะ
แต่ว่าทนอยู่
ไอตัวนั้นของฮีโน่เนาะ
ใช่ มันนานกว่าจะได้
โอ้ต่างกันครับ สามค่ายก็ต่างกันเลยนะ แต่พี่หลงนี่ใหญ่จริงๆเลย
ของพี่หลงใหญ่สุดแล้ว
อันนี้ก็แสดงว่าของอีสุแล้วนี่
ครับของอีสุใช่
เนาะแต่ว่าตัวนี้มันอาจจะมีหลายแบบนี่ นี่ไอตัวเนี้ย
ใช่มันมีตัวเก่าตัวใหม่
มีบางอันมันจะโค้งขึ้น มันจะโค้งขึ้นหน่อย
อันนี้น่าจะเป็นตัวใหม่นะ
ฮะ
ตัวนี้
บอ
ถ้าเป็นตัวโค้งขึ้นน่าจะเป็นตัวเก่า
ความรู้ครับความรู้สำหรับรถบรรทุกครับ
เพราะของ36ไอ้ผมถอดอยู่มันจะเป็นแบบนี้เลย
บอ
ใช่
อ๋อตรงแบบนี้เลย
ใช่ ของหัวลากอ่ะที่เขาทำ
อ๋อ ครับครับ
เป็นแบบนี้แหละ
อ๋อนี่จะเป็นตัวใหม่แล้วงั้น คันนี้มันใส่ ยกชุดมานี่ของอีสุหมดเลยนะเนี่ย
ใช่
แสดงว่ามันวิ่งดีใช่ไหม เขาถึงใส่อีสุนี่
มันดี มันก็แล้วแต่รถมันประกอบ
เหรอ
มันเป็นรถประกอบเขาก็จับใส่อะได้
ครับ อืม
อันที่จริงเนี่ยมันถ้าเป็นของมิตซูนะมันก็ สุดยอดของมันอยู่แล้วล่ะ
ใช่ไหม
ใช่
แต่รถพวกนี้มันวิ่งร่องไง
อ๋อวิ่งล่อง
วิ่งขนปุ๋ยไง
ครับ
มันลากลูกดิ
ครับ
ก่อนที่ผมจะเอามามันเป็นรถพ่วงดิ
เออ
ลากลูกครับ เขาก็เลยจัดของอีสุมาใส่มั้งเนาะ อาจจะไหลดีกว่า
เพราะมันไม่มี ในเกียร์กี่ speed
7เดินหน้า
มี low high
ไม่มี
อ๋อ
ครับไม่มีโลไฮ
มี low high หมดยัง
เอาลุยต่อ
ดูของควัน
โอ้หายของใจเลยครับสรุปแล้ว
เอาไปต่อเอา
ของพี่หลงใหญ่กว่าเยอะเลยครับ สุดยอดของเขาจริงๆแหละงานเขาใช้วิ่งงานดินครับมันต้องใหญ่อยู่แล้ว พวกนี้ถ้าวิ่งงานดินเนี่ยสึกหรอเร็วมากเลยพวกเพลาโบกี้ครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม